กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ รอก่อนนะคะ อาจจะปีใหม่เปิดให้นะคะ ช่วงนี้ก็น้องสาวโซ่ก็ขอปิดไปก่อนนะทุกคนปิดไปก่อนเนาะ โอเคนะคะสำหรับสายด่วนของเรานะคะ ชุดเด่นเนาะเมื่อวานน้องสาวโซ่ไม่ได้ลงให้เลยนะคะ แต่ก็ในบ้านนะคะก็มีพี่ๆทักมาน้องสาวโซ่ทำไมไม่ลงสายด่วนกับเม็ดเดียวนะคะ โอ้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะโพสส้มโอหมูแต่เงือดลายนะคะ <coughs> น้องสาวโซ่ก็ ทำกับข้าวนะคะ ทำกับข้าวขายเสริมนะคะขายไม่เยอะนะทุกคน ตามที่พี่ๆเขาสั่งนะคะ ก็วันหนึ่งก็ประมาณเมื่อวานแต่เมื่อวานโอเคอยู่ได้5ชุดนะหมูทอดกระเทียม2นะคะ ต้มยำ1แกงหน่อไม้1นะคะยำถั่วพู1นะเมื่อวาน แต่วันนี้นะคะตอนแรกน้องก็สั่งไป2อย่างนะเพราะว่าวันนี้น้องสาวโซว่าพักผ่อนนะคะจะทำแนวทางก่อน แต่พี่ๆก็นัดไปกินข้าวนะคะ น้องสาวโซ่ก็ชวนด้วยแล้วแหละพี่น้องเพราะว่า ก็ต้องไปกินข้าวกับพี่ๆเขาด้วยนะคะเพราะพี่ๆเขา ทำถนนให้เดินนะคะพี่น้อง ถนนไหนทำให้เราเดินแล้วล้ม นะคะเราก็จะไม่เดินเนาะทุกคนเราต้องเดินถนนสายที่ไม่พาเราล้มนะคะ พาเราเดินนะคะ เนาะก็เพราะว่าน้องสาวโซ่ทำกับข้าวขายพี่เขาก็ช่วยนะคะเพราะเขามีเขาเรียกว่าอะไร มีคนรู้จักที่เขากินกับพี่เขาอยู่นะ ก็ช่วยนะคะ วันแรกที่เปิดรับนะคะก็มี20นะ พอวันที่2มานะคะเปิดเองนะคะ เปิดเองแต่พี่เขาก็ช่วยแชร์นะคะ ก็ได้ไป5นะคะ วันอาทิตย์ไม่ได้เปิดนะคะได้ไป1นะคะวันอาทิตย์ ขอให้น้องเขาเป็นลูกค้าประจำเราเนาะนะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะก็จะเป็น1001นะคะ2002เนาะ 3003นะคะคอยเป็น30นะไม่ใช่มากลับมาเป็น อัน80นะคะแต่ว่าจะกลับให้นะคะเพราะว่าคำนวณเจอนะทุกคน6446นะคะ โอ้โอ้โอ้ เด่นซะเหลือเกินนะคะ73 82 39นะคะ เอาตัวไหนล่ะบัดทีนี้ ว่าวหลายยายห่างบัดทีนี้ เอา39บอหรือ73นะคะ39เนาะเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนได้พี่น้อง <laughs> ใครชอบ73ก็ตามนะคะไม่เขียนไว้นะคะมันจะเยอะไป เนาะพี่น้อง อย่าลืมกลับ94 36อันนี้ขอกลับนะเป็น80คำนวณเจออยู่นะคะ80จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า